สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตารายปักษ์นะคะ นั่นก็คือในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราก็มาเช็คกันเลยนะคะ เพื่อที่จะได้วางแผนชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านนะ ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลัง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ถือว่าเป็นราศีธาตุดินนะ ลักษณะโดยทั่วไปของชาวมังกรนะคะ จะเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ เป็นคนที่มีกฎเกณฑ์ มีกฎระเบียบอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะเป็นคนที่รักความยุติธรรม มีเหตุมีผลนั่นเองค่ะสิ่งที่พบเจอสิ่งที่พบเห็นกับชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างจะหัวโบราณสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ค่อนข้างสู้ชีวิตหนักเอาเบาสู้ไม่กลัวความลำบากนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัว และในขณะนี้ดาวพระเสาร์ได้โคจรทับจุดเกิดของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ คุณไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลย การที่ดาวพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ ชีวิตของคุณจะค่อยๆก้าวเข้าสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงแน่นอนค่ะในด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังมีโอกาสที่ค่อนข้างจะยุ่งและเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีกิจกรรมทางการงานที่มากขึ้น มีภาระที่ต้องรับผิดชอบที่ต้องดูแลเยอะขึ้น ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ บางคนมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพ ไหนจะงานประจำ ไหนจะอาชีพเสริมนะคะ บางคนได้ไปลงทุนไปเทรดอีก ก็อาจจะหมุนหลายทิศหลายทางนะ แต่เป็นมุมที่ดีค่ะ เป็นจังหวะที่คุณจะบริหารจัดการงานต่างๆได้อย่างลงตัว มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่ ได้ลูกค้าใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นจังหวะที่คุณมีลูกค้าเพิ่ม มีการติดต่อจากเครือข่ายเก่า มีการติดต่อจากเครือข่ายใหม่ ช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรยังมีโอกาสร่วมก่อร่างสร้างงานกับญาติหรือคนในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และเป็นจังหวะที่งานค่อนข้างที่จะหนัก งานค่อนข้างที่จะเหนื่อย บางคนต้องเอางานกลับมาแก้ที่บ้านมาทำต่อที่บ้าน หรือว่าต้องมาคิดงานเพิ่มที่บ้านอะไรลักษณะนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน หรือได้ปรับระบบงาน หรืออาจจะต้องมีการจัดการงานให้กับคนอื่น แก้ปัญหาให้กับคนอื่น ลักษณะนี้นะคะ มีเกณฑ์เกิดขึ้น ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ จะมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานค่ะ คนรอบข้างให้การหนุนนำที่ดีค่ะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจนะคะ มีกิจการ มีร้านค้าเป็นของตัวเอง ช่วงนี้นะคะ มีมุมที่จะคึกคัก การค้าการขายดีและคล่องตัว เกิดลาภผลทางการงานและทางการเงินมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เป็นจังหวะที่คุณจะมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ มีชื่อเสียงค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และคุณมีเกณฑ์ที่จะนำโปรเจกต์เก่า มีเกณฑ์ที่จะนำงานเก่าๆ หรือได้ขุดเอาไอเดียเก่าๆของคุณมา adapt ใหม่มาปรับปรุงใหม่ในช่วงนี้นะ ใครที่มีลูกน้อง ใครที่มีบริวารนะคะ ช่วงนี้ลูกน้องบริวารค่อนข้างที่จะเป็นไม้เป็นมือให้ได้ดีเลย ค่อนข้างเชื่อฟังนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนเกื้อหนุนแก่คุณเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ พิจารณากันที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้จัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดิน ยวดยานพาหนะนะคะ คุณจะมีเพื่อน คุณจะมีคนใกล้ตัว จะมีคนรักคู่รัก คอยให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง หรืออาจจะมีธุระบางอย่างนะคะ ที่ต้องใช้เงินไปกับคนรักคู่รัก ใช้เงินไปกับคนรอบข้าง ใช้เงินไปกับคนในครอบครัวแบบนี้ก็เป็นไปได้ มีทั้งเกณฑ์ที่ได้รับมาและมีทั้งเกณฑ์ที่ได้จ่ายออกไปนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าค่ะ มีโอกาสที่จะได้เงินที่มันค้างคานะ เงินเคลมประกันเงินตกเบิกเงินปันผลเก่าๆของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับในช่วงครึ่งเดือนหลังในเดือนพฤษภาคมนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบง่ายๆ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆด้วย ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดหุ้น เทรดกองทุน งานนะคะ หรือว่าการเก็งกำไรต่างๆที่ข้องเกี่ยวกับการอาศัยดวงเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีมุมที่ดีค่ะ ใครชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลองดูได้เลยนะ จะมีเกณฑ์ได้จับจังหวะที่ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการงาน ชาวลัคนาราศีมังกรบางคนอาจจะต้องลงทุนไปกับงาน หรืออาจจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยที่มากขึ้นที่จุกจิกขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะมาจากคนในครอบครัว อาจจะมาจากเรื่องของสุขภาพหรือญาติผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ และอีก เอ่อ อีกประการหนึ่งที่คุณจะต้องรอบคอบนั่นก็คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ เรื่องสุขภาพเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้อาจจะมีการปวดเมื่อยนะคะ ตามเนื้อตามตัวปวดตาใช้สายตาเยอะใช้ร่างกายหนัก บางคนใช้ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งหนักมากเกินไปนะ บางคนเดินบ่อย ลักษณะงานเนี่ยต้องเดินเป็นประจำใช้ขาเยอะเกินไป บางคนนั่งอยู่หน้าจอคอม ใช้สายตาเยอะเกินไป ลักษณะนี้ค่ะ เป็นจังหวะครึ่งเดือนหลังที่มีการใช้งานอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งค่อนข้างหนักเป็นพิเศษนะ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ มีเสน่ห์เลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ จะมีคนมาจีบมาชอบ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ทำความรู้จักได้สานสัมพันธ์กับคนใกล้ตัว คือเขาจะไม่ได้เป็นคนห่างไกลตัวคุณมากนัก อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานเดียวกันลักษณะนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุค่อนข้างที่จะต่างกันเกินสามปีเกินสี่ปี แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยนะคะ ให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ